สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมพ่อแม่พี่น้องผู้พัฒนาควายไทยทุกท่านครับ มาเยือนถิ่นอุทัยครับเอาแบบให้จุใจเลยครับสำหรับทริปนี้ครับผม นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งฟาร์มแนวหน้าของประเทศไทยเช่นกันครับ แล้วก็มีสุดยอดพ่อพันธุ์ครับมาประจำการอยู่ที่นี่ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับเดี๋ยวแนะนำฟาร์มชื่อแล้วก็เบอร์โทรให้พี่น้องเราสักนิดหนึ่งครับ
อันนี้คือ ฟาร์มปอวันชัยฟาร์มนะครับเป็น ฟาร์ม แม่ยาย
อ๋อแม่ยายของเสี่ยอุ๊ด
ครับ คือตัวนี้ เจ้าเงินแท้ เมื่อก่อนอยู่กับผม
ครับผม อ๋อ
ครับแล้วตอนนี้ก็ต้องเอามาไว้ที่นี่เพราะอยู่กับไผ่แก้ว
ครับผม
มันทะเลาะกัน
คือ <laughs> ควายใหญ่กับควายใหญ่ครับคือถ้าเอาไว้ด้วยกันถ้าหลุดไปนี่โอ้โหผมว่า
ครับ ใช่ครับ
งานเข้าแน่นอนครับ
งานหยาบเลยละ
ก็เลย
ก็เลยต้องแยกมาไว้นี่ครับ
แยกมาไว้ ครับผม
ครับ
พิกัดฟาร์มตรงนี้นี่อยู่ตำบลอำเภออะไรนะครับ
ก็คือปักอำเภอเมืองครับ อำเภอเมือง ตำบลท่าสูงจังหวัดอุทัยธานีก็ปักหมุดวัดคลองเคียนเลยครับอยู่ตรงกันข้ามกับวัดคลองเคียนเลยครับ
วัดคลองเคียน
ครับผม
ปักหมุดมาได้เลย
ครับ
ถ้าเบอร์โทรนี่เป็นเบอร์ไหนครับ
เบอร์ 096-715-3354 ครับ
ครับผมสำหรับเบอร์นี้นะครับคุณผู้ชมอยากชมระบบการบริหารจัดการฟาร์มอยากชมพันธุกรรมดีๆควายยักษ์ควายใหญ่ควายเหล่าอุทัยธานีหรือว่าอยากได้ควายไปเลี้ยงติดต่อเบอร์นี้ได้ตลอดครับผม
ครับ
มาครับไฮไลท์ของฟาร์มครับผม ตัวนี้นี่เหล่ากอพันธุกรรมนี่เป็นสายไหนนะครับ
เป็น สายอุทัยจ๋าเลยครับตัวนี้
อุทัยล้านเปอร์เซ็นต์เลย
ครับผม
พ่อเป็นตัวไหนครับ
เงินอุทัยครับ
พ่อคือป๋าเงินอุทัย
ป๋าเงินเราเลยครับ แล้วก็แม่เขาแม่บุญส่ง
โอ้ แม่บุญส่งควายนาคาเฟ่
ใช่ครับ
โอ้คุณผู้ชมครับ นี่ ชื่อพ่อ พี่น้องก็รู้จักทั่วประเทศไทยแม่นี่ก็สุดยอดแม่พันธุ์อีกตัวหนึ่งของประเทศไทยเช่นกัน
ครับ
ก็เรียกว่าเหล่ากอพันธุกรรมนี่ต้องใช้คำว่าสายโหดครับตัวนี้ สายโหดเลยครับในเรื่องของพันธุกรรม ปัจจุบันเงินแท้อายุกี่ปีครับ
ก็วันที่9กรกฎาคมนี่ครบ8เต็มครับ
อ๋อ
เกิด59ครับ
ครับผม
เกิด59กรกฎาคม59
กรกฎาก็จะครบ8 ปีเต็ม
ครับผม
ตัวนี้นี่โอ้โหจะเป็นพ่อพันธุ์ควายงามเนาะ
ครับ
ออกไปในเรื่องของความงามกล้ามเนื้อดีมากครับตัวนี้
ครับ
สำหรับ รางวัลในสนามประกวดนี่มีรางวัลอะไรบ้างครับเนี่ย
โอ้เยอะเยอะอยู่ครับ
เยอะไล่ไม่ถ้วน
ครับสุพรรณก็ได้ที่หนึ่งอุทัยก็ที่หนึ่ง
โอ้
ร้อยเอ็ดสุรินทร์ที่หนึ่งไม่ก้อนนะครับ
ครับผม
งานชาติขอนแก่นก็ที่หนึ่ง
งานชาติก็ได้ที่หนึ่ง
ครับผม
โอ้โห สุดเบอร์ไหมล่ะครับคุณผู้ชมครับ ก็เรียกว่า เป็นสุดยอดพ่อพันธุ์ แห่งยุคอีกตัวละครับคุณผู้ชม
ครับ
ตัวนี้นี่มีผลงานออกมาเยอะหรือยังครับ
หลายอยู่ครับหลาย
อ๋อเขตนี้ก็น่าจะทับไปเยอะเนาะ
ครับ
ด้วยเหล่ากอพันธุกรรมครับทางสายพ่อแล้วก็สายแม่ผมเชื่อว่าพี่น้องเกษตรกรครับก็ น่าจะอยากได้เอาไปปรับพันธุกรรมปรับโครงสร้างครับแม่พันธุ์ในคอกในฟาร์ม
มีเมื่อตัวล่าสุดที่ขายให้พี่ผู้ใหญ่แคทไปครับตัวหนึ่ง
อ๋อ
ครับ
ลูกของเขา
ครับลูกของเขาครับ
ขายให้พี่ผู้ใหญ่แคทไป
ครับโลกว่าครับ
โลกว่า
ครับผม
ส่งลูกเงินล้านครับ
ครับ
นี่คือเครื่องยืนยันการันตีพ่อพันธุ์ครับ ควายดีต้องการันตีด้วยผลงานการส่งลูกวันนี้ก็ถือว่าเป็นเครื่องพิสูจน์แล้วเนาะ
ครับ
คือเป็นแชมป์ในการเดินสนามแล้วก็ส่งลูกเงินล้านครับผม
ครับ
โอ้ยืนสวยมากครับคุณผู้ชมครับ หน้าตานี่โอ้โหหล่อเหลาเอาการครับ เป็นควายงามเลย ตัวนี้ รางวัลหลายสนาม เป็นแชมป์งานชาติด้วย ปัจจุบันเงินแท้นี่มีเปิดผสมจริงไหมครับ
เปิดครับ
เปิดผสมจริง
5,000 บาทครับ
5,000 บาท
3 ครั้งครับ
โอ้รับประกันให้ด้วย3 ครั้ง
ครับผม
น้ำเชื้อนี่จำหน่ายชุดละเท่าไหร่ครับ
ชุดละ5,000ครับ10 แถม2โดสละ 500
โอ้ เนี่ยครับพันธุกรรมดีๆเด็ดๆครับผม
น้ำเชื้ออยู่กับ พี่เก๋ก็หลายครับ
อ๋อ
ครับ
ติดต่อเสี่ยเก๋ Facebook บอร้อยชัยนาทได้เลย
ครับ ครับ
น้ำเชื้อแบ่งไปที่ center หลัก
ครับ
ของประเทศไทยครับ จุดเด่นเสี่ยอุ๊ดมองตรงไหนครับตัวนี้
เรื่องลำตัวครับ
ครับผม
ลำตัวท้าย คือแบบเหมือนผมว่าแบบมันสมส่วนอะ
ครับก็ลักษณะของควายงามเลยเนาะ
ครับ
คือไม่มีส่วนใดล้นออกมาครับ
ใช่ครับ
เขาจะ smooth กลมกลืน
ใช่
ทั้งตัวเลยครับตัวนี้ เป็นลักษณะของควายงามตามอุดมทัศนีควายไทยทุกประการ พวกจุดแต้มอัตลักษณ์นี่ไม่ต้องห่วงครับ พันธุกรรมนี่แน่นตึ๊บ วนมาดูด้านท้ายครับคุณผู้ชมครับ นี่ ดูท้ายของควายงาม ท้ายมะนาวตัด กลมดิกเลย อายุ8 ปีแต่ว่าเนื้อตัวยังดีเลยเนาะเสียวเนาะ
ครับ
ด้วยสายป่าเงินอุทัยครับก็ท้ายดีหลังตรงทรงสี่เหลี่ยมอยู่แล้ว เป็นควายอันทะดี ก็ครบเครื่องอะเนาะ ตัวนี้นี่เสี่ยอุ๊ดนี่ไปได้มาจากที่ไหนนะครับ
พี่เฮงครับเสี่ยเฮงนะครับ
เสี่ยเฮง
ครับ
อ๋อไปขอแบ่งมา
ครับ
ก็เรียกว่าเอาพันธุกรรมแชมป์มาเลย
ครับ
<laughs> เห็นอะไรในตัวของเขาครับถึงได้เอามาประจำการ
คือ พ่อตาเขาชอบ
ครับผม
ครับแล้วก็ ให้ผมคุยให้เจรจากัน
อ๋อ
ครับ
คือพ่อตาเห็นนี่ชอบเลย
ใช่ครับเห็นแล้วชอบเนื้อตัวมันดี
ครับผม พ่อตาก็เลี้ยงควายอยู่แล้ว
ครับ
ตั้งแต่ดั้งเดิมใช่ไหมครับ
ครับเลี้ยงควายมาเลี้ยงวัวแล้วก็เลี้ยงควายนะครับ
อ๋อ ก็เรียกว่าชอบในทางเดียวกัน
ครับ
ลูกเขยกับพ่อตานี่ก็โอ้โหไปด้วยกันได้สบายเลยเนาะ <laughs> ทางเดียวกัน
ทางเดียวกัน
ทางเดียวกันเลยครับผม สำหรับ ผลงานกับแม่แบบว่าแม่แบบพื้นเมืองแม่บ้านๆอย่างเงี้ยครับมีบ้างไหมครับ
ก็มีอยู่ครับ
ก็จ่ายลูกเป็นไงครับเสียงตอบรับ
ก็โอเคนะครับ
เกษตรกรยิ้มได้
ครับ
อ๋อ แต่ผมมองว่าถ้าใส่กับแม่บ้านๆแบบกระดูกเล็กๆเนี่ยน่าจะตอบโจทย์ครับ
ครับ
เพราะด้วยเขาเป็นควายที่กล้ามเนื้อค่อนข้างเยอะครับผม
ครับ
ก็ใส่กับแม่แบบเล็กๆอย่างเงี้ยก็จะได้กล้ามเนื้อที่เยอะขึ้นอัตราการแลกเนื้อเยอะขึ้นแน่นอนครับสำหรับตัวนี้ แล้วมีดีกรีเป็นถึงแชมป์ครับหลายสนาม อันนี้เราเกริ่นแชมป์หลักๆให้ฟังเฉยๆครับถ้าจะไล่ทุกแชมป์นี่โอ้โห รอกันเป็นครึ่งชั่วโมงจะหมดหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับ <laughs> ตัวนี้นี่รุ่นนี้นี่ลงประกวดกับตัวไหนบ้างครับที่เด่นๆทองเอก
ทองเอก แล้วขุนเขาก็คือ ไอ้นี่ไงไอ้ฉลามชน สมัยก่อนนี่ชื่อขุนเขา
อ๋อ ครับผม
อยู่กับเซียนหนิงแล้วก็มาขายให้เฮียเติม
ครับผม
ครับแล้วก็ไอ้รีโวอะไรพวกนี้ครับ
อ๋อ ประกวดกับรุ่นนี้เลย
ครับ
ตอนนี้ก็เอามาทับที่คอกพ่อตาแม่ยายเนาะ
ครับเอามาประจำการอยู่นี่เลยครับ
ประจำการอยู่นี่เลย
ครับ
ก็เป็นสร้างเราเจ้าเงินแท้อยู่ที่นี่เลย
ครับ
ผสมไปกี่ตัวแล้วครับเนี่ยที่นี่
โอ้ละหลายครับ
หลายตัวเลยเนาะ
ครับ
ก็ให้คุ้มฝูงที่นี่ โอ้เนื้อตัวดีมากครับคุณผู้ชมครับ
ครับ
ควายงามสายประกวด ที่นี่นี่มีควายทั้งหมดกี่ตัวล่ะครับ
น่าจะ30 กว่านะครับ
30 กว่าเนาะ โอ้โหเลี้ยงควายเยอะเหมือนกันเนาะ
ครับ
อุทัยธานีถิ่นควายใหญ่ครับ พาคุณผู้ชมมาดูของดีวันนี้เดี๋ยวมีทีเด็ดครับประจำฟาร์มที่นี่ให้คุณผู้ชมได้ดูอีกหลายตัวนะครับผมเอาละครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะได้ชมสุดยอดพันธุกรรม ทีเด็ดครับผมตัวต่อไปกันครับไปชมพร้อมๆกันเลยครับ มาครับคุณผู้ชมครับ คราวนี้ก็มากับเจ้าของฟาร์มตัวจริงครับคุณแม่นะครับผมคุณแม่ครับสวัสดีครับ
จ้า สวัสดีจ้า
วันนี้นี่พาพี่น้องเรามาชมของดีอะไรบ้างครับเนี่ย
ก็จะชมลูกของเจ้าเงินแท้
ครับผม
โดยที่เกิดกับแม่แบบบ้านๆแม่กลางๆอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ก็คือ ไม่ใช่แม่ใหญ่จนเกินไป แต่ก็ให้ลูกถือว่าดี
ครับผม ก็เรียกว่าเป็นแม่สายพัฒนาเนาะ
ใช่จ้ะ สายพัฒนา
แม่สายพัฒนา ก็สูงประมาณ140นี่แหละเนาะ
จ้ะได้ประมาณ 140 นิดๆ
ดูจากความสูง ครับผม มีผลงานกับเจ้าเงินแท้อายุ
อายุ1 เดือนจ้ะ
กี่วันครับเนี่ย อายุก็ประมาณ1 เดือนเนาะ
ใช่จ้ะ
นี่ครับผลงานเจ้าเงินแท้ครับ
ชื่
ควายดีต้องการันตีด้วยผลงานการส่งลูกชื่อน้องอะไรครับเนี่ย
อน้องลิซ่า
น้องลิซ่าโอ้โหชื่อแบบซุปตาครับ
ใช่ เพราะเขาเกิดวันเดียวกับลิซ่า
เอาละครับเกิดวันเดียวกับลิซ่าเลย
<laughs> ใช่ก็เลยชื่อน้องลิซ่า
ซุปตาซุปตา เพศเมียใช่ไหมครับ
เพศเมีย
เนี่ยครับผลงานเจ้าเงินแท้ครับผมกระดูกแข้งขา เหลี่ยมตัวแน่นอนครับเหลี่ยมตัวสายป่าเงินอุทัยปู่ของเขา เหลี่ยมตัวดีดอกเขาดีครับผม อันนี้เป็นเครื่องพิสูจน์กับแม่บ้านๆเลยเนาะแม่สายพัฒนา โอ้ หายห่วงเลยครับผลงานการจ่ายลูก แม่ชอบตรงไหนครับการจ่ายลูกของเจ้าเงินแท้
เจ้าเงินแท้ที่ชอบก็คือเขาให้บรรทัดหลังกงแล้วก็ เรื่องตัวเขาคือ เนื้อหนังนี่คือจะต้องมาก่อนของเจ้าเงิน
ครับผม
คือเนื้อหนังเขายอมรับว่า เจ้าเงินจะเป็นไฟแบบเจ้าเนื้อ
ครับผม
แล้วก็ สันหลังจะตรงเป๊ะเลย
เนี่ยครับ คือ เหมือนที่บอย ทีซีพูดต้นคลิปครับว่าเจ้าเงินแท้เป็นควายกล้ามเนื้อดีแล้วก็ สันนิษฐานว่าจะให้ลูกหลังตรงแล้วก็กล้ามเนื้อดีเนี่ยครับ เหมือนที่บอย ทีซี พูดไว้ทุกประการเลยครับ หลังตรงทรงสี่เหลี่ยม ตามสไตล์ป๋าเงินอุทัย โอ้เด็ดมาก ตัวเมียนะครับคุณผู้ชมครับ <laughs> ก็สายนางงามเลยเนาะ
ตัวเมีย จ้ะ
ชื่อก็นางงามตัวก็นางงามครับผม ก็เรียกว่าประทับใจเลยเนาะผลงานคุณแม่ครับ
ใช่ประทับใจมากที่ตัวนี้ออกมา
อ๋อ
คือ ไม่คิดว่าเขาจะให้ลูกดีไงแม่เนี้ยก็
ครับผม
ดีถือว่าดีมาก
คือก็ลองใส่ให้พี่น้องเกษตรกรเราดูเนาะ
จ้ะ
ก็ปรากฏว่าส่งลูกออกมานี่ ถือว่าผ่านเลยครับผ่านเลยตัวนี้ คือที่นี่ก็ มีควายเยอะเนาะถ้าพี่น้องสนใจอยากแบ่งไปเลี้ยงบ้างนี่คุณแม่ยินดีแบ่งปันไหมครับ
ยินดีแบ่งปันเลยให้เข้ามาดูได้เลย
อ๋อเข้ามาดูตัวได้เลยเนาะ
เข้ามาดูตัวได้เลยมีทั้งลูกเจ้าเงินแล้วก็ หลายๆสายพันธุ์
อ๋อก็คือก็ พัฒนาไปตามจินตนาการเนาะ
ใช่จ้ะ
ใส่พ่อพันธุ์หลักของเราด้วยแล้วก็ ดูว่าแม่พันธุ์ของเราขาดจุดไหนก็เลือกพ่อพันธุ์ที่จะมาเติมด้วย
ใช่
โอเคครับคุณแม่ครับเดี๋ยวชมตัวต่อไปกันครับ ตัวนี้ชื่อน้องอะไรครับ
อันนี้ชื่อน้อง เพียงดาว
เพียงดาว
ลูกของเงินแท้
อ๋อ
กับแม่เพียงฟ้า
ครับผม ลูกเจ้าเงินแท้กับแม่เพียงฟ้า
ใช่ แม่ของบุษราคำ
อ๋อเป็นแม่ของบุษราคำ
ใช่อันนี้คือน้องเขา น้องของบุษราคำ
โอ้คุณผู้ชมครับนี่น้องของบุษราคำ นี่ก็ออกสายประกวดอีกแล้วครับผมอายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้อายุได้11 เดือน
11 เดือนเนาะ
จ้ะ
โอ้โหเรียกว่า พัฒนาการนี่ ดีมากๆครับอายุ11 เดือน จะออกยาวๆนะคุณแม่เนาะ
อันนี้คือยาวแล้วก็สันหลังจะเหมือนพ่อเขาคือสันหลังตรง
ครับผม สันหลังตรง ตรงดิกเลยอันนี้นี่ มีโอกาสจะเอาไปเดินสนามให้พี่น้องเราชมบ้างไหมครับเนี่ย
ตัวนี้คิดว่าน่าจะเอาไปอยู่แล้วล่ะตัวนี้นะถ้าอายุเขาได้แล้วก็ถ้าเขาสมบูรณ์พอ
อ๋อ ครับผม ครับผม
ก็จะเอาไปเพราะเขาเป็นลูกของป่าเงินเงินแท้
ครับ
ลูกของเงินแท้
เป็นลูกของเงินแท้ก็
เป็นหลานของป่าเงิน
เอาไปให้พี่น้องเราดูเป็นแนวทางเนาะว่าพี่น้องเราที่ผสมไปแล้วได้ลูกควายออกมาเป็นตัวยังไงเนี่ยครับ
ใช่จ้ะ
ผลงานเป็นเครื่องพิสูจน์พ่อพันธุ์ได้เป็นอย่างดีเดี๋ยวเจอกันในสนามประกวดแน่นอนครับตัวนี้ เดี๋ยวให้คุณแม่ปั้นสักนิดหนึ่ง
ใช่เขายังไม่สมบูรณ์เลยเพราะว่ายังไม่ได้ปั้นเขา
<laughs> ครับผม เมื่อเทียบกับอายุนี่ผมว่ามาดีมากๆนะคุณแม่เนาะ
มาดีถือว่ามาดีนะตัวเนี้ยเพราะว่า
ครับ
ควายยังไม่ได้แบบบ่มไม่ได้อะไรเลยไงก็คือเลี้ยงธรรมชาติ
ครับผม ก็ยังไม่ได้อัดอะไรมากมายเนาะ
ยังไม่ได้อัดอะไรก็คือกินหญ้าธรรมดา
ครับ
ยังไม่ได้อัดอะไรมาก
แต่เรื่องของกระดูกสันหลังนี่โอ้หายห่วงครับ ตรงดิกเลยครับ หลังตรงทรงสี่เหลี่ยมนี่แหละครับตามสไตล์ป๋าเงินอุทัยปู่ของเขานี่แหละครับ จุดแต้มอัตลักษณ์ชัดเจน ตามอุดมทัศนีควายไทยครบทุกประการ โอเคครับนี่คือผลงานตัวต่อมาเดี๋ยวให้พี่น้องเราชม ตัวต่อไปเลยครับคุณแม่ครับ ตัวต่อมาครับตัวนี้ชื่ออะไรครับ
อันนี้ชื่อโชคกระบี่ชื่อเหมือนพ่อเขาเลยคือเป็นลูกโชคกระบี่เลยชื่อโชคกระบี่เลย
เอาชื่อโชคกระบี่เลย
ใช่
ชื่อเหมือนพ่อเลย
ชื่อเหมือนพ่อเลย
โอ้โห
อันนี้คือเป็นลูกของโชคกระบี่เขา
สุดจัดเลยครับเพราะว่า
<laughs>
ลูกที่ชื่อโชคกระบี่ก็ยังไม่มีเนาะ
จ้ะไม่มี
อันนี้เป็นเพศเมียเอาชื่อเหมือนพ่อเลย
ใช่เอาชื่อเหมือนพ่อเลย
นี่ครับสุดจัดไหมคุณผู้ชมครับ <laughs> เอาให้รู้กันไปเลยว่าเป็นลูกใคร อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
อายุ15 เดือน
15 เดือน
จ้ะ
ก็เป็นควายงามสายประกวดอีกแล้วครับจุดเริ่มต้นที่คุณแม่มาเลี้ยงควายนี่เริ่มจากตรงไหนเลยครับ
ตอนแรกคือเลี้ยงงัวอยู่ ตอนแรกเลี้ยงงัวประมาณเลี้ยงมาก็ประมาณ30
อ๋อ
ปีแล้ว
ครับผม
แล้วพอเลี้ยงงัวตอนช่วงแรกก็ราคาดีแต่มาช่วงหลังก็คือประมาณช่วงสัก
ครับ
เลี้ยงงัวได้สักประมาณไม่ถึง10 ปีก็เลี้ยงควายด้วย
อ๋อ
เลี้ยงควายควบคู่มา
ควบคู่กันมา
ใช่ก็เลี้ยงควบคู่กันมาตลอดเลย เป็นจุดเริ่มต้นของการเลี้ยงก็ เลี้ยงมาเรื่อยๆเลย
ก็อยู่กับวงการปศุสัตว์หญ้าแลกเนื้อเรานี่แหละเนาะ
ใช่อยู่
มาตั้งแต่แรกเริ่มเลย
วงการนี้ตั้งแต่เริ่มแรกเลยตั้งแต่แถวนี้ยังไม่มีแทบไม่มีใครเลี้ยง
โอ้
ก็คือที่นี่คือเลี้ยงมาตลอด
ก็เรียกว่าเป็นเหล่าใหญ่เลยครับตัวนี้ สำหรับที่นี่ก็ เราเดินไปดูเมื่อสักครู่ครับระบบการบริหารจัดการฟาร์มเซตเป็นระบบดีมากครับ ก็เรียกว่าเป็นฟาร์มมาตรฐานเลยครับผม ตัวนี้นี่จุดเด่นคุณแม่มองตรงไหนเป็นพิเศษครับ
จุดเด่นคือความสูง และในเรื่อง
ครับผม
หน้าตาของเขา
ครับผม
อัปลักษณ์ ครบถ้วน
ครับผม
คือโรคโชคกระบี่เนี่ยจะมีจุดเด่นตรงเขา
ใช่ครับ
เรื่องเขาเรื่องความสูง
เรื่องเขานี่ ครับผมเราเห็นหลายตัวเนาะทรงเขาของเขาจะเป็นเอกลักษณ์มาก
ใช่ความสูงเขาก็จะดี
ทรง ครับทรงเขาสง่าเนาะ
ตรงเขาเขาจะสง่าจะใหญ่
อันนี้ก็กำลังทำเนื้อทำตัวเนาะ
ก็เริ่มจะทำเนื้อทำตัวเขา
ครับผม
เริ่มจะ
ผลงานโชคกระบี่ครับคุณผู้ชมครับ ที่นี่นี่หลักๆนี่แนวทางการพัฒนานี่ มีแนวทางยังไงบ้างครับคุณแม่ครับ
ที่นี่คือแนวทางพัฒนาก็คือส่วนมากที่จะใส่ก็คือเป็นลูกของเงินแท้ เพราะว่าเขาเป็นพ่อพันธุ์ของที่คอกเราและอีกอย่าง เหมือนกับว่าถ้าเรามีพ่อพันธุ์ประจำคอกอยู่แล้ว ถ้านอกจากว่าเราจะบีดสายพันธุ์อื่นเข้ามาที่ว่าแบบมันใกล้กันอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เราก็จะเอาพ่อพันธุ์ ของที่คนรู้จัก เอามาใส่พ่อพันธุ์ที่เราคิดว่าดีพอแล้วก็
ครับผม
เรามั่นใจว่าไฟสายกันอะไรอย่างเงี้ย
ควายสายเนาะ ครับผม เพราะว่าควายครับต้องมีการควายสายเพื่อไม่ให้เลือดชิดครับผม
ใช่ไม่ให้เลือดชิดกัน เพราะว่า
ก็ หลักๆนี่ได้ทำประกวด ตลอดไหมครับคุณแม่หรือไงครับ
ก็มีเดินทางประกวดอยู่ก็มีมั่งบางครั้งแต่ก็ไม่ได้บ่อยมาก
อ๋อ ครับผม
แต่ก็ไปประกวดอยู่เป็นบางครั้ง
ไปร่วมสนุกกับพี่น้องเรา ผลงานที่โดดเด่นของฟาร์มนี่ตัวไหนครับที่แบบว่าเดินประกวดแล้ว
มีที่หนึ่งก็แต่ว่ามีที่หนึ่งอยู่ตวงแต่ก็ได้ขายไปแล้วเป็น
อ๋อ
ลูกของเจ้าไผ่แก้ว
ครับผม
ที่คอกนี้คือได้ที่หนึ่ง แล้วก็ลูกของ
อืม
บิ๊ก
ครับผม
มีได้ที่สามอยู่ที่คอกนี้
อ๋อ
อยู่ที่คอกนี้
ก็เรียกว่าเป็นฟาร์มควายงามสายประกวดแล้วครับคุณผู้ชมครับ ปั้นควายเป็นแชมป์มาแล้วนะครับสำหรับที่นี่ ก็เดี๋ยวเราจะให้พี่น้องเราเข้าไปชมในฟาร์มบ้างนะคุณแม่เนาะ
ได้
ไปดูพันธุกรรมครับ ว่า
เดี๋ยว
มีตัวดีตัวเด็ดยังไงบ้าง มาครับคุณแม่ครับตัวต่อมาตัวนี้ชื่อน้องอะไรครับ
อันนี้ชื่อก้าวกัญญา
ก้าวกันยา เป็นสายไหนครับเนี่ย
เป็นลูกของปัง
ลูกป่าปังแปดริ้ว
ลูกป่าปังแปดริ้วตัวนี้
กับแม่ไหนครับ
กับแม่เพียงฟ้าเป็นน้องของบุตรลาคำ
ก็มีศักดิ์เป็นน้องแท้ๆของบุษราคำ
ใช่
เป็นลูกแม่เพียงฟ้าตัวที่เท่าไหร่นะครับ
เป็นลูกตัวที่สาม
อ๋อ
เป็นลูกตัวที่สามของแม่เพียงฟ้า
ครับผม เนี่ยครับคุณผู้ชมครับ เป็นน้องแท้ๆของบุษราคำ ก็ออกสายควายงามเลยครับ ชมของดีของงามแบบจุใจเลยครับที่นี่ อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
อายุได้2 ขวบกับ รู้สึกจะ2 ขวบกับ6 เดือน
อ๋อ2 ปี 6 เดือน ตัวนี้จะออกสูงยาวนะคุณแม่เนาะ
ตัวนี้จะยาวหน่อยแล้วก็เขาจะ
สูงยาวหน้าสวย
พันธุกรรมเขาดีด้วยตัวเนี้ยกระดูกเขาดี
ครับผม จินตนาการไว้นี่คิดว่าจะใส่กับพ่อไหนครับเนี่ย
ยังไม่ได้คิดเลยอะ
ยังไม่ได้คิดเลย
<laughs> ยังไม่ได้คิดเลย
ขอดูขอชมไปก่อน
ชมไปก่อนยังไม่ได้คิด
ผมว่าถ้าเลี้ยงแบบนี้นี่มันผมว่ามันโตเรื่อยๆเห็นพัฒนาการทุกวันมันอิ่มใจเนาะคุณแม่เนาะ
มันอิ่มใจแล้วก็เพลิน
ครับเห็น
เพลิดเพลินกับการเลี้ยง
อิ่มตาอิ่มใจแล้วก็มองยังไงก็ไม่เบื่อครับถ้าเราเล่นพันธุกรรมดีๆสายเลือดดีๆครับ เห็นพัฒนาการเขาทุกวัน ท้ายดีมากครับท้ายมะนาวตัด กลมดิกเลยครับท้าย จุดเด่นคุณแม่มองตรงไหนเป็นพิเศษครับ
จุดเด่นก็คือเรื่องลำตัว
ลำตัว
เพราะว่าแม่ของเขาให้ลูกดีทุกตัวเลยแล้วลูกเขาก็เหมือนติดแม่
อ๋อ
แต่ว่า พันธุกรรมของพ่อก็น่าจะดีด้วย
ครับผม
ช่วงตัวเขาดีมากเลยนะตัวเนี้ย
แม่ของเขานี่ปัจจุบันนี่ก็ยังอยู่ที่นี่เหรอครับ
ยังอยู่ที่นี่
อืม
แม่ของเขาอยู่ที่นี่
ครับผม
อยู่ที่ฟาร์มนี้เลย
เดี๋ยวเราจะ มีโอกาสได้ถ่ายแม่ของเขาให้ชมเนาะคุณแม่เนาะ ตัวนี้นี่ได้ฝึกจับท่าอะไรไหมครับคุณแม่
ไม่ค่อยได้ฝึกเลยเพราะว่า
อ๋อ
เหมือนว่าเลี้ยงธรรมชาติส่วนมากก็จะไม่ค่อยได้ฝึก
ครับผม เลี้ยงแบบอิงธรรมชาติ
ใช่เองธรรมชาติมากกว่าเขาจะปล่อยเลี้ยงธรรมชาติเลยส่วนมาก
อ๋อ
จะปล่อยลงทุ่ง
แต่ด้วยสายพันธุกรรมของเขาเนาะเขาจะยืนแบบว่ายืนสวยครับ ยืนเหมือนควาย เหมือนรู้ท่าครับ
ไม่รู้
ยืนเหมือนควายประกวดเลยนะคุณผู้ชมดูสิดูท่ายืน นี่พันธุกรรมนางงามครับ นางงามเขายืนกันแบบนี้ครับ
เขาน่าจะรู้ว่าพี่เขาเดินสายประกวดแล้วได้ที่หนึ่งแล้วมั้งน้อง
ครับ
นิสัยติดตาม
ก็เลยไม่อยากน้อยหน้าพี่ คุณแม่ได้เคยเอาไปเดินสนามสักทีไหมครับตัวนี้
เคยเอาไปครั้งหนึ่งตัวเนี้ยนะ
อ๋อ
เคยเอาไปครั้งเดียวที่งานอุทัย
เคยเอาไปอยู่ ครับผม ไปร่วมสนุกกับพี่น้องเรา
ใช่เคยเอาไปร่วมงานกับเขาครั้งหนึ่ง
ที่อุทัย ผมว่าตัวนี้นี่ จะออกยาวๆนะครับยาวๆ
ยาว
เดี๋ยว
แล้วก็สูง
ครับน่าจะขึ้นแท่นแม่พันธุ์ที่ดีของที่นี่อีกตัวหนึ่งอะเนาะคุณแม่เนาะ
ใช่จ้ะ
อันนี้เรียกว่าเป็นลูกรักได้ไหมครับเนี่ยตัวนี้
<laughs> ใช่เลยแหละ
ลูกรักเลยเนาะ
<laughs> ใช่เลย
ดูด้านหน้าดูหู ดูหูสิโอ้โห เอาละครับคุณแม่ครับเดี๋ยว
ไม่ตื่นไม่ตื่น
วันนี้ก็เราจะมีโอกาสเนาะพาพี่น้องเราไปชมพันธุกรรมดีๆในฟาร์มครับผมเดี๋ยวไปเดินดูควายในฟาร์มกันครับคุณแม่ครับ โอเคครับไปรับชมกันเลยครับ
ได้จ้ะ